บ้านไร่ไดอารี่สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ เราจะมาทำสูตรพุงหายสลายไขมันด้วยสมุนไพรพื้นบ้านที่เราปลูกเองนะคะ สูตรนี้นะคะเราได้มาจากคุณหมอหลุยนะคะ คุณหมอแพทย์แผนไทยที่ท่านแนะนำมานะคะ สูตรนี้นะคะเราจะไม่มีสารเคมีหรือวัตถุปรุงแต่งใดๆเลยนะคะ เราเข้าสวนมาเราก็จะมาเก็บใบเตย ใบเตยจะเป็นใบเตยออร์แกนิกที่เราปลูกเอง ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆเลย แค่รดน้ำอย่างเดียวนะคะ ใบเตยเราจะใช้อยู่ที่สามใบนะคะทุกคน เป็นใบเตยแก่จัดนะคะ ที่อยู่ชั้นล่างนะคะของต้นเขา เราจะเก็บอยู่ด้านล่างนะคะ ใบเตยช่วยบำรุงหัวใจนะทุกคน ทำให้รู้สึกสดชื่น มีเรี่ยวแรงนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเก็บมะนาว มะนาวก็ใช้สามลูกเช่นกันนะคะ เราเก็บเป็นมะนาวแก่จัด นี่ก็ปลูกเอง ไม่มีสารเคมี ไม่มีปุ๋ยนะคะ ให้น้ำอย่างเดียวนะคะทุกคน ตัวนี้มะนาวจะมีวิตามินซีสูง ช่วยให้ร่างกายมีความสดชื่น กระปรี้กระเป๋า เสริมภูมิคุ้มกัน เราทานมะนาวบ่อยๆ เราจะไม่ค่อยป่วยง่ายนะคะทุกคน และที่สำคัญผิวพรรณเราก็จะผุดพองนะคะ ผิวพรรณเราผ่องใสด้วยนะคะ ต่อไปทุกคนเราก็จะไปเก็บใบกระเพรานะคะ กระเพราเราก็ปลูกในสวนของเราเอง จะใช้เป็นกระเพราเขียวกระเพราขาวนะคะ หรือเป็นกระเพราแดงก็ได้ของเราปลูกทั้งสองอย่าง แต่วันนี้ต้นกระเพราเขียวของเราจะออกเยอะหน่อย เราก็จะเก็บเป็นกระเพราเขียว เราใช้ใบกระเพราอยู่ที่หนึ่งกำมือนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำสมุนไพรต่างๆไปล้าง กระเพราเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ร้อนนะคะทุกคน
โอ้โหได้หนึ่งกำมือแล้ว
ใครที่เป็นไข้เป็นไอต่างๆนะคะ
โอเคไป จัดการ
เอามาต้มดื่มได้ทุกคน ช่วยดับพิษไข้ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะทุกคน และฤทธิ์ร้อนของกะเพราเนี่ยช่วยสลายไขมันได้ดีเลยนะคะ ท่านไหนที่ท้องอืดท้องเฟ้อมีกรดมีแก๊สในกระเพาะอาหาร ใบกระเพราช่วยคุณได้ ต้มดื่มได้เลยนะคะ เรานำสมุนไพรของเรามาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอามาหั่นนะคะ สำหรับใบเตยเราจะหั่นเป็นสามท่อนหรือท่านไหนถนัดเอามาม้วนก็ได้ ม้วนม้วนใบเตยนะคะ ม้วนพันกันเข้าไป มะนาวเราจะหั่นครึ่งนะคะ ไม่เอาเม็ดและไม่เอาเปลือกออก หั่นครึ่งแบบนี้ทั้งสามลูกเลยนะคะ ส่วนน้ำเราจะใช้น้ำสะอาดอยู่ที่สองลิตรนะคะทุกคน แล้วต้มน้ำให้เดือดจัดก่อน เราถึงจะนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้มทิ้งไว้ห้านาที ถ้าเราต้มนานกว่านี้เขาจะขม เนื่องจากเราไม่ได้เอาเปลือกมะนาวแล้วก็เม็ดมะนาวออกนะคะ และส่วนผสมทั้งหมดนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ถ้าจะต้มดื่มครั้งถัดไป เราก็ไปเก็บมาใหม่นะคะ ต้มแค่ครั้งเดียว ห้า นาทีแล้วก็ยกลง สีของน้ำชานะคะ น้ำสมุนไพรที่ได้ ก็จะออกสีประมาณนี้เหมือนน้ำชาที่เจือจางนิดหน่อย ถ้าใครที่ใช้ใบกระเพราแดง สีเขาก็จะออก ชมพูอมม่วงอมแดงนิดๆนะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรแค่สีของเขาเฉยๆ ส่วนวิธีกินวิธีรับประทานนะคะ ก่อนอาหารเช้าและ ก่อนอาหารเย็นนะคะทุกคน ครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟเช้าเย็นก่อนอาหาร ดื่มติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน แล้วเราก็จะเว้นไปสามวันนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาต้มดื่มใหม่ ดื่มเจ็ดวันเว้นสามวัน แล้วก็ดื่มติดต่อกันเป็นเวลาหนึ่งเดือนหรือสี่สัปดาห์นะคะทุกคน สังเกตดูตัวเองได้เลยนะ ท่านจะรู้สึกว่า โล่งโปร่งเบาสบายตัวนะคะ ความดันเบาหวานไขมันต่างๆ มันจะค่อยๆลดลงไปเลยทุกคนนะคะ สูตรนี้ รสชาติของเขานะคะ เราดื่มดูแล้วมันก็จะออกเปรี้ยว แล้วก็ติดรสขมของเปลือกแล้วก็เม็ดมะนาวนะคะทุกคน ซึ่ง เราดื่มร้อนๆอุ่นๆกำลังดี รสชาติความขมเขาก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะคะ ถ้ามันเย็นแล้ว อ่า เราอาจจะรู้สึกขมๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขมอะไรมากมายนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยว ส่วนรสเผ็ดของใบกะเพราก็จะติดลิ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะ ท่านไหนที่ดื่มไม่หมดสามารถเอาเข้าตู้เย็นเก็บไว้ดื่มวันถัดไปก็ได้นะคะทุกคน ลองทำกันดูนะคะ ไม่เสียเงินสักบาทเลยค่ะ